สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในภาษาไทย by Pisut ครับก็คือเราจะมาเริ่มเรียนกันในเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะฮะ ซึ่งวรรณยุกต์ที่ว่าเนี่ยเราต้องใช้ความรู้พื้นฐานอยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องนี้ ไตรยางค์นะครับสองก็คือเรื่องของคำเป็นคำตายนะครับเพื่อที่จะเขียนแล้วก็ ผันให้ถูกตามหลักภาษาของเรา นะครับ เป็นยังไงก็ไปดูนะครับ ไตรยางค์คือการ การที่เราเอาพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะฮะทั้งสี่สิบสี่ตัวนะครับมาแบ่ง อ่ามาแบ่งเหมือนหมู่ลูกเสือ <laughs> แบ่งออกเป็นสามหมู่ครับ มีอักษรกลางอักษรสูงแล้วก็อักษรต่ำนะฮะแบ่งตามพื้นเสียงของตัวอักษรนั้นนะครับพื้นเสียงตัวนี้ นะบางคนเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเนาะ อย่างตอนที่ผมเรียนน่ะผมก็ไม่ไม่เคยได้ยินนะ มาได้ยินเอาจริงๆตอนสอนนะครับพื้นเสียงคือเสียงโดยต้นกำเนิดนะฮะของตัวอักษร นะครับมันเกิดมามันเกิดมามันเป็นเสียงเสียงนั้นเลยอ่ะอย่างเช่น กอไก่ กอไก่ กอไก่เนาะ เป็นเสียงสามัญนะฮะ ขอไข่ สังสังเกตดูนะสังเกตดูนะ กอไก่เนี่ยมันจะเป็นเสียงที่ลากยาวหรือเราเรียกว่าเสียงสามัญนั่นแหละครับ กก ก แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้จะลงก่อนแล้วค่อยขึ้นขอ ถูกไหม ขอ กขอ ใช่ไหมมันต่างกันนะครับนั่นแหละคือพื้นเสียงของของตัวอักษรนะฮะ ซึ่งเวลาเราแบ่ง เราเอามาจัดเป็นสามหมู่เนี่ยเราจะแบ่งจากจุดนี้นะครับเอาไปดูหมู่แรกนะครับ หมู่อักษรกลางนะ อักษรกลางมีเก้าตัวอักษรนะครับคือมี ก ก จ ด ต บ ป อ ก จ ด ต บ ป อ ก จ ด ต บ ป อเห็นไหมเสียงของแต่ละตัวเนี่ยมันจะ เป็นระดับเดียวกันหมดเลยไม่มีสูงกว่ากันไม่มีต่ำกว่ากันนะครับก จ ด ต บ ป อ ถ้าให้ท่องแบบนี้มันก็จะจำยากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคำมาให้เราจำนะว่าไก่ จิกเด็ก ตายบนปากโอ่ง ทีนี้ แล้วมันเป็นยังไงอักษรกลางนะครับ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวตัวกเนี่ยกับตัวจตัวด ตบปอเนี่ยคำพวกนี้จะเป็นคำที่ เวลาเราผันวรรณยุกต์มันจะอยู่ในกลุ่มของอักษรกลางนะครับ ข้างล่างมันเป็นคำว่าไก่เนาะถ้าไม่ใช่คำว่าไก่เป็นคำอื่น คำว่า กลุ่มอย่างเงี้ย อ่ากลุ่ม เห็นไหมขึ้นต้นด้วยตัวกอไก่นะครับถึงมันจะเป็น คำที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคำควบกล้ำน่ะมันก็ยังเป็นกอไก่อยู่นะครับคำว่ากลุ่มจะอยู่ในกลุ่มของอักษรกลางนะครับ ถ้าเป็นปอปลาบ้างอ่ะ เป็นปอปลาบ้างถ้าไม่ใช่คำว่าปากอ่ะ คำคำว่าโป้งได้ไหมอ่ะโป้ง เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคำว่ากลุ่มกับโป้งเนี่ยจะจะถูกผันวรรณยุกต์ในกลุ่มของอักษรกลางนะครับซึ่งมันจะมีในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อีกทีหนึ่งเนาะ ค่อยว่ากันนะครับประมาณนี้นะครับอักษรกลางไก่จีเด็กตายบนปากโอ่งจำไว้นะ ต่อไปนะครับเป็นอักษรสูง ซึ่งจะมีสิบเอ็ดตัวอักษรนะครับ ดูนะอักษรสูงมันจะออกเสียงอย่างนี้นะครับ ผอ ผอเห็นไหมฝอถอ ขอสอ หอชออย่างเงี้ย เออ ถูกไหมครับมันจะไม่เหมือนหมู่อักษรกลางเมื่อกี้กจดตบปอเสียงระดับเดียวกันหมดอันนี้ก็เหมือนกันครับเสียงระดับเดียวกันเหมือนกัน แต่คนละระดับเสียงกับอักษรกลางเขาเลยเรียกว่าอักษรสูงฮะผอเพราะเสียงมันขึ้นสูงผอฝอถอขอสอหอชอ นะครับ งงไหมไม่งงเนาะ ถ้าเราท่องแบบเนี้ยท่องไปทีละตัวมันก็จะจำยากนะครับเขาก็เลยมีประมาณว่าผี บางคนอาจจะได้ได้ท่องมาอีกแบบหนึ่งนะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน นะครับ คือท่องแบบไหนไม่สำคัญสำคัญตรงที่ว่าเขาให้ท่องเพื่อให้จำจำได้ว่ามันมีเสียงอะไรบ้างนะประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ถ้าเป็นคำที่มันอยู่ในอักษรสูงเนี่ยนอกจากคำพวกนี้ก็มีเยอะนะครับ อ่ะอย่างผมยกคำว่า ยกเสียงถอแล้วกันเนาะ ถอถออะไรดี ถ่าน อ่าถ่าน เนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นคำไหนถ้ามันขึ้นต้นด้วยพยัญชนะที่มันอยู่ในอักษรสูง คำคำนี้ทั้งคำก็จะอยู่ในอักษรสูงเหมือนกันนะครับคำอื่นก็ด้วยอย่างเช่น เสียง อ่าเสียงก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับอักษรสูง โอเคนะ อีกหมู่หนึ่งนะที่ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ก็คือหมู่ของอักษรต่ำนะ หมู่ที่สามของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งอักษรต่ำเนี่ยมันจะแบ่งออกมาได้อีกสองหมู่นะครับ คืออักษรต่ำคู่ มีสิบสี่ตัวครับแล้วก็อักษรต่ำเดี่ยว มีสิบตัวนะครับ ต่ำคู่ตรงนี้นะฮะ ไอ้คำว่าต่ำคู่ตรงนี้เนี่ย คำว่าคู่เนี่ยนะมันจะไปคู่กับอักษรสูงนะครับคือคู่กันโดยโดยเสียง เสียงมันจะเป็นเสียงที่คู่กันมันเลยเรียกว่าต่ำคู่นะครับ ส่วนต่ำเดี่ยวก็จะเป็นเสียงที่มันเป็นโดดๆไปเหมือนอักษรกลางอ่ะ โอเคเรามาดูต่ำคู่นะฮะ ต่ำคู่เนี่ยมันจะคู่กับอักษรสูงนะครับ อักษรสูงคือแถบนี้นะ แถบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตัวอักษรเลย ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะฮะ ผอ ฝอ ถอ ขอ สอ หอ ชอ เสียงผอเนาะ ผอมันก็จะมาคู่กับพอ นึกออกไหม ผอ พอ ผอ พอ ฝอ ฟอ ฝอ ฟอ ถอ ก็คู่กับทอครับ ถอ ทอ ขอ คอ สอ ซอ หอ หอ ชอ ชอ เข้าใจไหม ถ้า ถ้าไม่เข้าใจลองพูดดูนะครับ เพราะว่าเรื่องของไตรยางค์เนี่ยเป็นเรื่องของเสียงวรรณยุกต์นะครับ ถ้าเราพูดออกเสียงเนี่ย เราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ผอ พอ ฝอ ฟอ ถอ ทอ ขอ คอ สอ ซอ หอ กับหอ แล้วก็ชอกับชอ นะครับ อันนี้ถ้าใครรู้วิธีการท่องก็บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าต่ำคู่เนี่ยผมไม่รู้วิธีการท่อง แต่ผมจะท่องอย่างนี้นะ เอ่อ อักษรสูงมันจะเป็นผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันใช่ไหม อักษรต่ำคู่ผมก็จะท่องอย่างนี้ครับ พี่ พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน <laughs> พอได้นะ พอได้ไหม <laughs> ได้อยู่แหละ ผมว่านะครับ อ่ะ ตัวอย่างคำก็อย่างเช่น อ่ะ เสียงฟอเนาะ คำไหนก็ได้ที่มันมีพยัญชนะต้นที่ขึ้นต้นด้วยตัวพวกนี้ครับ ฟอก็เฟืองอ่ะ เฟือง อ่า เฟืองก็เป็นอักษรต่ำคู่ โอเคเนาะ อย่างเช่นโซ่เนี่ย โซ่ก็เป็นอักษรต่ำคู่ หวก หวก <laughs> หวกก็เป็นต่ำคู่นะครับ โอเคเนาะ เอาไม่เห็นคำว่าหวกนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ หวก ครับ พวกนี้เป็นอักษรต่ำทั้งหมดนะครับ แต่เป็นต่ำคู่ ซึ่งเสียงคู่มันก็จะไปคู่กับอักษรสูง ผ่านนะครับ โอเคมาอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวนะครับ ก็เป็นเสียงโดดๆนะครับ ไม่มีเสียงคู่แบบเมื่อกี้เนาะ เราจะท่องว่างูครับ งูใหญ่ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก บางคนอาจจะ อาจจะได้ท่อง ท่องที่เป็นคำศัพท์อื่นนะเนาะ ไม่ได้ท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ได้เหมือนกันนะครับ เป็นวิธีการจำเฉยๆนะฮะ อ่ะ มาดูตัวอย่างคำศัพท์นะฮะ นอกจากคำว่างูมันมีคำว่าอะไรอีก อ่ะ งึด งึด งึดเป็นภาษาอีสานนะครับ แปลว่าสงสัยนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมไม่รู้เนาะ ถ้าเป็นยอหญิงอ่ะ ที่ไม่ใช่คำว่าใหญ่ คำว่าญาติก็ได้นะครับ ญาตินะครับ อย่างเช่น ยอยักษ์อ่ะ ยอยักษ์อะไรดี ยุ่ง อ่า คำพวกนี้ก็จัดว่าเป็นอักษรต่ำนะครับ อยู่ในหมู่ของอักษรต่ำ ซึ่งจะมีผลตรงๆนะครับ กับการผันวรรณยุกต์ เพราะว่าแต่ละหมู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกลางสูงต่ำพื้นเสียงจะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค โอเคผมมีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆมาให้ลองฝึกทำกันดูนะครับ บอกว่าคำศัพท์พวกนี้ทั้งสิบข้อนี้นะครับ มันอยู่ในอักษรหมู่ไหนนั่นเองนะฮะ อ่ะอย่างเช่น คำนี้คำว่าคำว่าอะไรดีคำว่าบ้าน อ่ะบ้านมันไม่อยู่ในนี้เนาะ บ้านอยู่อักษรหมู่ไหนครับ แล้วก็ท่องไปนะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเนี่ยเห็นไหมมันอยู่คำว่าบนใช่ไหมบนเป็นเสียงบอครับซึ่งคำว่าบ้านเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัวบอใบไม้นะฮะ เราก็เขียนมันไปว่ามันเป็นอักษรกลางนะครับ อ่าแค่นี้ง่ายๆนะครับ กลวงเป็นอักษรหมู่ไหน ลึกสวยไม้หลวงรวยพึ่งซอง อ้วนขวัญเนี่ยเป็นอักษรหมู่ไหนนะครับลองทำดูนะครับนิดนึง อ่ะเข้าสู่ช่วงของการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ พวกเราต้องทำให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยมาดูช่วงนี้นะครับเริ่มกันเลยข้อหนึ่งกลวงนะครับ กลวงเนี่ยเป็นคำควบกล้ำแท้นะฮะมีพยัญชนะต้นสองตัวคือกอไก่กับลอลิงนะครับ พยัญชนะต้นตัวไหนเอาที่เป็นเสียงหลัก กลวง กลวง ใช่ไหมกอไก่นะครับกอไก่เป็นเสียงหลักเพราะฉะนั้นเราจะไปหาว่ากอไก่เนี่ย มันอยู่อักษรหมู่ไหนนะฮะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งตัวแรกเลยครับตอบอักษรกลางฮะ งงไหม ไม่งงเนาะ ลึกทีนี้ครับลึก พยัญชนะต้นคือลอลิง อ่าลอลิงอยู่หมู่ไหนเอา งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกตัวสุดท้ายเลยนะครับลอลิงตอบอักษรต่ำฮะ ต่ำไหนเอาเดี่ยวหรือคู่ ต่ำเดี่ยวนะครับ เขียนไปแบบนี้นะครับ อ่ะต่อไปคำว่าสวยนะครับ สวยพยัญชนะต้นคือสอเสือ สอเสืออยู่อักษรหมู่ไหนเอา อักษรสูงใช่ไหมครับ ผีฝากถุงข้าวสารเนี่ยเห็นไหมสอเสือตอบอักษรสูงนะฮะ อ่ะต่อไปคำว่าไม้ครับ ไม้ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโม นะครับ อยู่อักษรต่ำเดี่ยวฮะ โมลีโลก โอเค อ่ะต่อมาคำว่าหลวงครับ หลวงเนี่ยมีพยัญชนะต้นสองตัวนะครับ คือหอหีบกับลอลิงเราเรียกว่าอักษรนำเนาะ พยัญชนะต้นตัวไหนเป็นเสียงหลักเอ้าหอหีบหรือลอลิง หลวงหลวง หลวง อ่าลอลิงนะฮะลอลิงเป็นเสียงหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาลอลิง เฮ้ยเหมือนเคยมีแล้วใช่ไหมนี่ข้อสองคำว่าลึกนะครับเป็นลอลิงเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นตอบ อักษรต่ำเดี่ยวนะครับงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ตัวสุดท้าย โอเค ข้อหกรวยครับรอเรือ รวย รอเรือ อยู่ต่ำครับ อักษรต่ำ เดี่ยวหรือคู่ตอบเดี่ยวนะครับงูใหญ่นอนอยู่ณริม ต้องท่องให้ได้ก่อนนะถึงจะตอบถูกนะครับ พึ่ง ผอ ผออยู่พยัญชนะต้นผอ ผอ ผอ เสียงมันขึ้นสูงครับ เสียงที่มันขึ้นสูงๆอย่างเงี้ยมีอยู่อักษรหมู่เดียวครับนั่นก็คืออักษรสูงนะฮะ โอเค ซอง ซองซอซอซอสอซอสอซอสอเฮ้ยมีเสียงคู่ด้วยอ่ะซอโซ่อ่ะเสียงคู่ด้วย เออ คู่กับอักษรสูงเสียงอะไรครับ อักษรต่ำนะฮะ เสียงหมู่อักษรต่ำนะครับ ต่ำคู่ครับ เพราะว่ามันมีเสียงคู่ซอสอ อ่าต่อมาอ้วนออ่างครับออ่าง ไก่จิกเด็กตายบนปาก โอ่ง ตอบอักษรกลางครับ ท่องให้ได้ก่อนนะเอาให้แม่นๆนะครับ จะได้เขียนไม่ผิดนะเวลาเขียนวรรณยุกต์นะครับ อ่ะข้อสิบข้อสุดท้ายฮะขวัญ ขวัญเหมือนข้อหนึ่งเลยครับ เหมือนตรงที่ว่ามันเป็น คำควบกล้ำแท้ครับขวัญพยัญชนะตัวไหนเอาที่เป็นเสียงหลักขอไข่หรือวอแหวน ขอไข่เนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไปหาขอไข่นะฮะขอ ขอ ขอ มีหมู่เดียวขึ้นสูงอย่างนี้นะครับหมู่อักษรสูงนะฮะ โอเคไหม อ่าหวังว่าจะทำถูกทั้งสิบข้อนะฮะแล้วก็ได้คะแนนเต็มไปนะครับส่วนใครที่ยังยังไม่แม่นยังไม่มั่นใจให้ไปท่องให้ได้นะครับ ท่องให้ได้นะว่าหมู่ไหนมันท่องแบบไหนนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาของเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่ของเราไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับถ้าใครมีเนื้อหาที่เพิ่มเติมหรือว่าผมขาดตกบกพร่องอะไรไปสามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ